สวัสดีค่ะ พบกับการรายงานข่าว SNRU News กับดิฉันชิรนันท์ปิดรำ หัวข้อข่าวแรกในวันนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เสริมสร้างศักยภาพผู้ประกอบการสกลนครในการจัดการคาร์บอนฟุตปรินท์ วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ศูนย์ความเป็นกลางทางคาร์บอน มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมกับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสกลนคร จัดอบรมเชิงปฏิบัติการการเสริมสร้างศักยภาพประชาชน เกี่ยวกับคาร์บอนฟุตปรินท์และการปรับตัวกับสภาวะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และยกระดับศักยภาพผู้ประกอบการและวิสาหกิจชุมชน ก้าวสู่อุตสาหกรรมเศรษฐกิจใหม่ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ปรีชาศาสตร์มีเกาะ รองอธิการบดีกล่าวต้อนรับผู้เข้าอบรม นายชันชัยอนุสรณ์อุตสาหกรรมจังหวัดสกลนครกล่าวเปิดการอบรม และนางสาวเปรมฤดีสมแสน หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมกล่าวรายงาน ณ ห้องประชุมดุสิตา โรงแรมภูพานเพลส มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จากนั้นเป็นการบรรยายและเวิร์กช็อป โดยทีมวิทยากรจากมหาวิทยาลัยนครพนม และศูนย์ความเป็นกลางทางคาร์บอน มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เรื่องการปรับตัวกับสภาวะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับคาร์บอนฟุตปรินท์ขององค์กร ผลิตภัณฑ์ มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพของอุตสาหกรรมในระดับจังหวัด ให้สอดคล้องกับนโยบายและยุทธศาสตร์ของประเทศ ซึ่งมีผู้เข้าร่วมได้แก่ผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรม ผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน ผู้ผลิตรายเดียวจำนวน หนึ่งร้อย ราย มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมกิจกรรม Public forum ขับเคลื่อนระบบเฝ้าระวังการทุจริตเชิงรุกในหน่วยงานภาครัฐ วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมกิจกรรม Public forum เปิดเวทีสาธารณะ ภายใต้โครงการขับเคลื่อนระบบเฝ้าระวังการทุจริตเชิงรุกในหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ ปปท โดยมีนางรณิดาเหลืองธิติสกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานเปิดกิจกรรม พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริตชาญชิตปรีชาอธิการบดี ผู้บริหารอาจารย์ นักศึกษาสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ และเครือข่ายภาคประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม ณ ห้องประชุมสร้อยสุวรรณา อาคารสิบ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ภายในกิจกรรมประกอบด้วยการบรรยายพิเศษเรื่องบทบาทของคณะกรรมการปปท.ในการป้องกันการทุจริต โดยนายเอกชัยเกษมสุขทวัฒน์ รองเลขาธิการคณะกรรมการปปท.การเสวนาเรื่อง การสร้างการรับรู้ถึงบทบาท ภารกิจของสำนักงานปปท.และแนวทางกลไกการมีส่วนร่วมในการต่อต้านการทุจริต และพลังเจนซีสู่การสร้างสังคมโปร่งใส บทบาทนักศึกษากับการต่อต้านการทุจริต และกิจกรรมระดมความคิดเห็น ในการสร้างเครือข่ายเยาวชนร่วมต่อต้านการทุจริต ซึ่งถือเป็นโอกาสสำคัญที่ภาครัฐ ภาคการศึกษา และภาคประชาชน ได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็น สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทกลไกของสำนักงานปปท.และร่วมกันพัฒนาวิธีการเฝ้าระวังปัญหาการทุจริตในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะบทบาทของนักศึกษาที่เป็นพลังสำคัญ ในการสร้างความยั่งยืนให้กับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตได้ในระยะยาว สถาบันวิจัยและพัฒนาอบรมการเขียนโครงการวิจัยอย่างไรให้ตอบโจทย์กรอบการวิจัย วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการเขียนโครงการวิจัยอย่างไรให้ตอบโจทย์กรอบการวิจัย การขยายผลวิจัยเทคโนโลยีที่เหมาะสม Appropriate Technology เพื่อยกระดับรายได้ครัวเรือนและยกระดับเศรษฐกิจฐานราก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ปรีชาศาสตร์มีเกาะรองอธิการบดีเป็นประธานเปิดการอบรม และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสาครอินทชัย ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนากล่าวรายงาน ณ ห้องประชุมสถาบันวิจัยมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จากนั้นเป็นการบรรยายและเวิร์กช็อปการออกแบบงานวิจัยให้ตอบโจทย์ เทคโนโลยีที่เหมาะสมต่อชุมชน การใช้เครื่องมือวิเคราะห์เพื่อเชื่อมโยงปัญหาพื้นที่เข้ากับนวัตกรรมและผลลัพธ์เชิงสังคม พร้อมแบ่งกลุ่มพิจารณาข้อเสนอโครงการวิจัย โดยวิทยากรจากหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ บพท และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ซึ่งมีบุคลากรจากมหาวิทยาลัยเครือข่ายเข้าร่วมจำนวน ยี่สิบห้า คน มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ต้อนรับคณะผู้บริหารอาจารย์จากคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมต้อนรับอธิการบดี คณะผู้บริหารและอาจารย์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ในการตรวจเยี่ยมสถาบันการศึกษาพยาบาลใหม่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชาญชิตปรีชา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร นำคณะผู้บริหารอาจารย์และบุคลากร ร่วมต้อนรับและนำเสนอข้อมูลการเตรียมความพร้อมของคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ให้กับสถาบันการศึกษาพี่เลี้ยง ซึ่งนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์สมเด็จนินพันธ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม นำคณะผู้บริหารอาจารย์และบุคลากรจากคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม เข้าร่วมการตรวจเยี่ยม และตรวจสอบเอกสารเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ พร้อมสรุปข้อมูลการตรวจเยี่ยมและให้ข้อเสนอแนะ จากนั้นในวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม กับมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เพื่อเป็นการรับรองการเป็นสถาบันการศึกษา ให้สามารถจัดการศึกษาสาขาพยาบาลศาสตร์ตามข้อบังคับของสภาการพยาบาล และเป็นการร่วมมือปฏิบัติภารกิจหลักระหว่างอาจารย์ในสถาบัน ประกอบด้วย การจัดการเรียนการสอน การวิจัย การบริการวิชาการสู่สังคม การทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยการลงนามดังกล่าวจัดขึ้นที่ห้องประชุมสลัดจันทร อาคาร สิบ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของการรายงานข่าว SNRU News แล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ